สำหรับภารกิจวันนี้ที่ได้ขึ้นหอสำรวจพื้นที่บริเวณอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุย จากการที่บินมาวันนี้ก็ จะสังเกตได้ว่าพื้นที่ป่าเริ่ม เริ่มจะผลัดใบ เริ่มจะทิ้งใบแล้ว ซึ่งเกิดจากความแห้งแล้งนะครับตรงนี้ กรมอุทยานเราเนี่ยก็ได้เตรียมการในการป้องกัน เพราะฉะนั้นในปีนี้ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้จัดชุดเฝ้าระวังและติดตามแก้ปัญหาไฟป่าตรงนี้ในบริเวณพื้นที่รอบๆอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุยเนี่ยทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า จุดรอบๆเลยนะครับตรงนี้ซึ่งเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็ ทำความเข้าใจแล้วก็สร้างความตระหนักให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ซึ่งมีประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ หมู่บ้านเนี่ย ให้เข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ ถ้าเกิดไฟไหม้ป่าแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบกับสุขภาพในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งภายในปีนี้ เราก็มีตัวชี้วัดที่จะลดพื้นที่ ฮอตสปอตลงนะครับ ร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อลดจำนวนฮอตสปอตให้ได้มากที่สุด